ใครบ้างล่ะจะเข้มแข็งในทานบารมีได้อย่างนั้น ต้องบุรุษเท่านั้นล่ะที่จะเข้มแข็ง ในปรมัตถทานเช่นอย่างให้กัณหาชารีเนี่ยชูชกรับไปแล้วยังไม่ใช่รับดีๆยังข่มเหงเฆี่ยนตีต่อหน้าอีก ซึ่งพระเวสสันดรก็รักลูกเหมือนกัน แต่ก็ต้องอดทน เพื่อบำเพ็ญ ปุตตะปริจาโคที่เป็นปรมัตถทาน เนี่ยก็บำเพ็ญบารมีบุรุษเท่านั้นที่ระงับได้ถ้าเป็นสตรีก็ระงับไม่ได้แหละ ใจก็อาจจะหวั่นไหวว่า ทำไมจึงปล่อยให้เฆี่ยนตีอย่างนั้นทำไมจึงให้ลูกที่น่ารักอย่างนี้แก่คนอื่นบุรุษเท่านั้นที่ตัดใจได้ แต่สตรีอาจจะตัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่การสร้างบารมีแต่ละครั้งแต่ละชาติเนี่ย จะต้องอาศัยความเข้มแข็งทางอินทรีย์ อย่างมาก จึงไม่ใช่ฐานะ ที่สตรีจะปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณ ถ้าจะปรารถนาท่านบอกว่าสตรีนั้นต้องปรารถนาให้เกิดเป็นบุรุษเสียก่อน ต่อเมื่อปรารถนาเกิดเป็นบุรุษคือเกิดเป็นผู้ชายแล้วจึงตั้งความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละจึงจะสำเร็จ ถ้าอย่างปัจจุบันเนี่ยเราเป็นสตรีแต่เราปรารถนา พระโพธิญาณไม่สำเร็จ ทำบุญปรารถนาโพธิญาณไม่ได้ต้องปรารถนาเกิดเป็นผู้ชายเสียก่อน แล้วจึงตั้งความปรารถนาใหม่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะต้องเกิดอีกกี่ชาติ เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาวธรรมคืออินทรีย์ได้แก่ความเป็นใหญ่ เนี่ยก็จะควบคุมความเป็นใหญ่ในภาวะทั้งสองอย่างนี้ระหว่างบุรุษและระหว่างสตรี ที่เป็นอิทธิภาวรูปและปุริสภาวรูป ส่วนชีวิตอินทรีย์อินทรีย์คือชีวิต ชีวิตเนี่ยคืออะไร ท่านบอกว่าชีวิตอินทรีย์นี่มีสองอย่าง คือรูปชีวิตินทรีย์กับนามชีวิตินทรีย์ อินทรีย์ที่ ชีวิตินทรีย์ที่เป็นรูปอย่างหนึ่งกับที่เป็นนามอย่างหนึ่ง ชีวิตของเราเนี่ยก็มีสองส่วนคือส่วนที่เป็นนามกับส่วนที่เป็นรูป ชีวิตนั้นหมายถึง ธรรมชาติที่ หล่อเลี้ยง สหชาติธรรมคือธรรมที่เกิดร่วมกันกับตนเนี่ยให้ดำรงอยู่ เช่นเวลานี้เรามีธรรมที่เกิดร่วมกันประกอบกันขึ้นเป็นชีวิตของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ที่ประกอบเป็นสัดส่วนเป็นชีวิตขึ้นมาเนี่ย เราก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ หรือถ้ากล่าวโดยขันธ์ก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมารวมกันเข้าก็เป็นรูปเป็นคนขึ้นมาโดยสมบูรณ์มีทั้งรูปและนามทีนี้รูปและนามทั้งสองอย่างเนี่ยจะดำรงอยู่ได้ต้องอาศัยชีวิตเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ถ้าไม่มีชีวิตเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงรูปและนามนี้ก็ต้องแตกดับอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าชีวิตอินทรีย์ธรรมชาติที่เป็นใหญ่คือชีวิตนั้นชีวิตจะมีหน้าที่ทำหน้าที่หล่อเลี้ยงรักษา สภาวธรรมที่เกิดกับตนนี้ให้ดำรงอยู่ถ้ารูปเกิดขึ้นก็รักษารูปให้คงอยู่ นาม คือจิตเจตสิกเกิดขึ้นก็รักษาจิตเจตสิกเนี่ยให้ดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นในสภาวธรรมส่วนนี้ที่เป็นรูป เป็นส่วนรูปชีวิตที่เป็นส่วนรูปก็เพราะมีรูปชีวิตรักษา ชีวิตที่เป็นส่วนนามก็มีนามชีวิตรักษา เราจึงดำรงอยู่ได้ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งดับลง ชีวิตก็ดับที่เราสมมุติกันว่าตาย เราเรียกว่าสิ้นชีวิตแล้ว ทีนี้ตัวชีวิตจริงๆที่เป็นสภาวะของรูปเนี่ยคืออะไร ท่านบอกคือไออุ่น ไออุ่นหรือเรียกตามภาษาธรรมะว่าอุสมาเตโชธาตุ อุสมาเตโชธาตุและไออุ่นนี่แหละที่หล่อเลี้ยงรูปให้คงอยู่ ทำให้รูปเนี่ยไม่แตกสลายไม่แตกดับไปเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็ดำรงอยู่ได้ เป็นรูปร่างหรือเป็นชีวิตอย่างนี้ พอรูปชีวิตนี้สิ้นสุดลง ชีวิตก็แตกดับ ทีนี้อุสมาเตโชธาตุเนี่ย ทุกๆคนได้มาไม่เหมือนกันทุกๆชีวิตได้มาไม่เหมือนกัน เพราะว่าธาตุชนิดนี้เกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งกรรมชีวิตนี่เป็นเกิดขึ้นด้วยกรรม อย่างชีวิตรูปเนี่ยเป็นกรรมชรูป เมื่อเป็นกรรมชรูปและเป็นเอกชรูปด้วยเกิดจากกรรมอย่างเดียว เมื่อเกิดจากกรรมกรรมดังกล่าวเนี่ยคืออะไร คืออุปถัมภกกรรม กรรมที่ทำหน้าที่อุปถัมภ์เพราะฉะนั้นคนที่อายุยืนคนที่อายุสั้นบางคนตายเร็วบางคนตายช้าเนี่ยก็เพราะได้อุสมาเตโชธาตุมาไม่เหมือนกัน หรือกรรมที่อุปถัมภ์เนี่ยยังไม่สิ้นสุดชีวิตก็ยังอยู่ แต่ถ้ากรรมที่อุปถัมภ์ได้สิ้นสุดแล้วชีวิตก็ดับ ไม่ว่าชีวิตของคนนั้นอาจจะเกิดมาอยู่ในฐานะเช่นใด จะอยู่อย่างเป็นทุกข์ทรมานหรืออย่างเป็นสุขอยู่อย่างเจริญรุ่งเรืองก็ตาม ถ้ากรรมชนิดนี้สิ้นสุดลงแล้วต้องตาย ทีนี้การตายนั้นอาจจะตายลักษณะต่างๆกัน อาจจะตกเครื่องบินตายอาจจะถูกรถชนตายอาจจะเจ็บตายอาจจะเป็นโรคปัจจุบันตาย อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ต้องตายแน่นอนถ้าอุปถัมภกกรรมนี้สิ้นสุดลงแล้ว ฉะนั้นเราจะค้นคว้าว่าทำไมคนบางคนเนี่ยตายตั้งแต่ยังเป็นเด็ก บางคนตายเมื่อตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว บางคนตายเมื่อตอน กลางคนตายเมื่อตอนแก่เฒ่าบางคนอยู่จนหมดอายุไขจนเลยไปอีกตั้งหลายปีถึงตาย บางทีก็อยู่อย่างทรมานบางทีก็อยู่อย่างเป็นสุข ทำไมบางคนน่ะเจ็บน่าจะตายแต่ไม่ตาย อยู่อย่างทรมานอย่างนั้นน่ะเราดูแล้วไม่น่าจะอยู่รอดไม่น่าจะมีชีวิตอยู่แต่ก็ยังทรมานอยู่ตลอดเวลา เนี่ยเพราะอะไรเพราะอุปถัมภกกรรมยังไม่หมด กรรมที่หล่อเลี้ยงให้เป็นทุกข์เนี่ยมันยังมีอยู่เหมือนกับผู้ที่เกิดมายังชดใช้หนี้กรรมไม่หมดก็ยังไม่ตายง่าย คือที่สุดของคนเนี่ยได้แก่ความตายทั้งนั้น เรื่องของความตายไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเสียดายไม่ใช่เป็นเรื่องของความเศร้าโศกเลย แต่เป็นเรื่องของความสิ้นสุดของแต่ละชีวิตที่เกิดมา แต่เราเนี่ยมีอุปาทานซึ่งกันและกัน ถ้าเรารักใครคนที่เรารักเกิดตายก่อนเราก็เศร้าโศกเสียใจ ร้องห่มร้องไห้ แต่ความจริงแล้วทุกๆชีวิตเนี่ยมีความสิ้นสุดเป็นจุดหมายทั้งนั้น เราเกิดมาเพื่อสู่ความตายทุกคน แต่ว่าเราจะตายช้าตายเร็วเท่านั้นเอง และที่ช้าที่เร็วนี้ก็ด้วยอำนาจของ อุปถัมภกกรรมเนี่ยมันจะหล่อเลี้ยงให้ชีวิตของคนเนี่ยยืนยาวหรือว่าสั้น แต่อุปถัมภกกรรมที่ทำมานั้น เป็นกุศล ก็หล่อเลี้ยงให้เราเนี่ยทำประโยชน์ อยู่อย่างเจริญรุ่งเรืองได้ยาวนาน แต่ก็ไม่แน่ว่าจะมีอุปฆาตกกรรมมาตัดรอนหรือไม่ บางคนกรรมที่หล่อเลี้ยงยังมีอยู่ เนี่ยหมายถึงว่าสุขภาพร่างกายก็ยังดีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างยังดีหมด ยังมีเวลาอยู่ในโลกนี้ตั้งนานแต่ปุบปับตายเฉยๆอย่างเนี้ย อะไรมาทำให้ตาย เราอาจจะโทษเพราะเป็นอย่างนั้นตายเพราะอย่างนี้ตายเพราะประมาทเพราะอะไรต่ออะไรนั่นมาเป็นเหตุประกอบเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นแต่เหตุที่สำคัญที่สุดคือ กรรมมาตัดรอน ถ้าเรียกว่าอุปฆาตกกรรม ประเภทที่มาตัดรอน อาจจะตัดรอนอย่างกระทันหันให้ตายลงทันที บางคนจะบรรลุมรรคผลยังไม่ได้บรรลุมรรคผลเลยตายซะก่อนเพราะกรรมชนิดนี้มาตัดรอน ไม่ให้โอกาสที่จะให้ผู้นี้ปฏิบัติบรรลุมรรคผลเสียก่อนแล้วจึงตายไม่ยอมให้โอกาส แต่บางคนก็มีโอกาสอย่างหวุดหวิด พอบรรลุมรรคผลเสร็จก็ตายทันทีอย่างนี้ก็มี เพราะฉะนั้นเรื่องของชีวิตเนี่ยท่านบอกว่าอยู่ได้เพราะอุปถัมภกกรรม อุปถัมภกกรรมแต่ละคนนี้ก็ไม่เหมือนกัน เราไม่รู้ว่าเรามีอุปถัมภกกรรมชนิดใดมามากหรือมาน้อย และจะมีกรรมชนิดใดมาตัดรอนหรือไม่ ทุกคนไม่ทราบ เพราะว่าเรา เป็นปุถุชน ผู้ที่จะทราบคือพระพุทธเจ้าเท่านั้น ฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าในสมัยก่อนเนี่ย พระพุทธองค์จะไปโปรดใครสักคนหนึ่ง รู้ว่าคนนี้สำเร็จมรรคผลและต้องตายทันที ถ้าไม่ไปโปรดก็จะไม่ได้บรรลุมรรคผลก็ต้องรีบไปโปรด โปรดเสร็จแกก็ตายจริงๆ ถูกควายขวิดตายบ้างเป็นอะไรตายบ้างปุบปับตายทันที ฉะนั้นเรื่องของ ชีวิตซึ่งเป็นอินทรีย์ มีหน้าที่เป็นใหญ่ในการหล่อเลี้ยง รูปและนามของแต่ละคนที่ดำรงอยู่เนี่ย เราได้มาไม่เหมือนกัน บางคนจึงอายุยืนบางคนจึงอายุสั้น <coughs> นี่เป็นเรื่องของชีวิตินทรีย์ ส่วนสุขขินทรีย์ธรรมชาติที่เป็นใหญ่คือความสุข ทุกขินทรีย์ธรรมชาติที่เป็นใหญ่คือความทุกข์ อันนี้เป็นเรื่องของเวทนา เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเป็นสุข สุขขินทรีย์หรือเวทนาชนิดนี้ก็ทำหน้าที่ส่งเสริมให้เป็นสุขหรือเสพอารมณ์ที่เป็นสุขเท่านั้น ทุกขินทรีย์ก็ทำหน้าที่เสพอารมณ์ที่เป็นทุกข์ โสมนัสสินทรีย์โทมนัสสินทรีย์อุเปกขินทรีย์ก็ทำหน้าที่เสพอารมณ์ ที่เป็น โสมนัสโทมนัสและอุเบกขา คือ ท่านแสดงถึงเวทนาเนี่ยออกไปเป็นห้ามีสุขมีทุกข์มีโสมนัสโทมนัสและอุเบกขาก็เพราะว่าความสุขบางอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นทางกายความสุขบางอย่างเกิดขึ้นทางใจ บางทีกายไม่เป็นสุขแต่ใจเป็นสุข เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความสุขทางกายท่านจึงเรียกว่าสุขเวทนาหรือสุขขินทรีย์ ถ้าเป็นความสุขทางใจก็เรียกว่าโสมนัสสินทรีย์หรือโสมนัสเวทนา ฉะนั้นท่านทั้งหลายจะสังเกตได้ว่าบางครั้งเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยไม่เป็นสุขเลย แต่ใจของเรารู้สึกเป็นสุข แต่บางครั้ง กายเนี่ยเป็นสุขสบายทุกอย่าง แต่ใจกลับเป็นทุกข์ ใจไม่เป็นสุขเลยสุขแต่กายเท่านั้นแต่ใจไม่สุข บางคนก็สุขแต่ใจเท่านั้นแต่กายไม่เป็นสุข คือจะได้ทั้งสองอย่างน่ะน้อย ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเท่านั้นเอง บางทีเราเป็นทุกข์กายแต่เราก็สบายใจ บางคนเหนื่อยยากตรากตรำแต่ใจเป็นสุข แต่บางคนร่างกายสบายไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ใจหาความเป็นสุขไม่ได้ จิตใจเป็นทุกข์ แม้แต่ทุกข์ก็เหมือนกันถ้าทุกข์ขินทรีย์ก็หมายถึงความทุกข์ทางกาย โทมนัสสินทรีย์หมายถึงความทุกข์ทางใจ หมายถึงจิตใจที่เสวย ความทุกข์กับร่างกายเสวยความทุกข์ เป็นเรื่องของกายกับใจแต่ถ้าเป็นอุเบกขาแล้วก็เป็นเรื่องของใจ เพราะกายอุเบกขาไม่ได้ใจเท่านั้นแหละที่อุเบกขาได้ ก็เป็นเรื่องของนามธรรมเพียงอย่างเดียว นี่เป็นเรื่องของ อินทรีย์ ที่เป็นสุขขินทรีย์ทุกขินทรีย์โสมนัสโทมนัสและอุเบกขาซึ่งแต่ละหน้าที่เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นใหญ่ ตามสภาวะของตนของตน สุขินทรีย์ทำหน้าที่ให้ร่างกายเป็นสุข ทุกขินทรีย์ทำให้ร่างกายเป็นทุกข์โสมนัสสินทรีย์ทำให้ใจเป็นสุขโทมนัสสินทรีย์ทำให้ใจเป็นทุกข์ อุเปกขินทรีย์ทำให้เรารู้สึกเฉยๆต่ออารมณ์ คือ มีจิตเป็นกลางไม่หวั่นไหวด้วยอำนาจแห่งความสุขและความทุกข์น่าเราก็เรียกกันว่าอุเบกขา ซึ่งเป็นอุเปกขินทรีย์ ทีนี้อินทรีย์ที่15คือสัทธินทรีย์สัทธินทรีย์นี้หมายถึงศรัทธา ความเป็นใหญ่ในความเลื่อมใส เมื่อมีศรัทธาเป็นอินทรีย์แล้วก็จะมีแต่ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย มีความเชื่อในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อในกฎของกรรม เช่นเชื่อว่ากรรมดีเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นกรรมศรัทธา ศรัทธาก็ทำหน้าที่ที่จะมีความเชื่อ เป็นใหญ่ในการเชื่อ วิริยินทรีย์ทำหน้าที่เป็นใหญ่ ในความเพียรคือมีความภาคเพียรในการปฏิบัติธรรม วิริยะจะทำหน้าที่ที่จะให้เกิดความเพียรเหล่านี้จึงเรียกว่าวิริยินทรีย์ สตินทรีย์ก็ทำหน้าที่ระลึกในอารมณ์ระลึกได้ในอารมณ์คือตัวสติ เมื่อสติเกิดขึ้นสติเป็นใหญ่เป็นอินทรีย์แล้วแกก็จะทำหน้าที่เหล่านี้ สมาธินทรีย์ก็เป็นใหญ่ในการทำให้จิตมั่นคง ปัญญินทรีย์ทำหน้าที่เป็นใหญ่ในการรู้แจ้ง แทงตลอด ด้วยอำนาจของปัญญา บางแห่งท่านจึงแสดงอินทรีย์ไว้เพียงห้าคือมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา แล้วก็ในอินทรีย์ทั้งห้านี้ จะเกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมนั้นก็ต่อเมื่อ อินทรีย์ทั้งห้าเนี่ยเป็นไปโดยสม่ำเสมอกัน ไม่ย่อไม่หย่อน ที่เราบอกว่าบางคนอินทรีย์อ่อนบางคนอินทรีย์แก่เกินไปอ่อนเกินไปเนี่ยก็หมายถึงอินทรีย์ทั้งห้านี้ คืออินทรีย์ใดอินทรีย์หนึ่งแก่เกินไปและอ่อนเกินไป บางทีศรัทธาแก่กล้าเกินไปก็ใช้ไม่ได้ บางทีความเพียรแก่กล้าเกินไปก็ใช้ไม่ได้ บางทีสมาธิแก่กล้าเกินไปก็ใช้ไม่ได้ปัญญาแก่กล้าเกินไปก็ใช้ไม่ได้ ต้องสม่ำเสมอกันสติจะขาดก็ไม่ได้ ต้องระลึกอารมณ์ได้ไม่ขาดสายไม่เผลอให้โมหะเข้าครอบงำต้องมีสติตลอดเวลาทุกๆอิริยาบถ และสตินี่แหละจะทำหน้าที่ปรับอินทรีย์อีกสี่อินทรีย์เนี่ยให้เสมอกัน เช่นปรับศรัทธากับปัญญาให้เท่ากัน ปรับวิริยะกับสมาธิเนี่ยให้เท่ากัน ถ้าศรัทธามากปัญญาตก ท่านก็บอกว่าโง่มากกว่าฉลาด ถ้าปัญญามากศรัทธาอ่อนไปท่านก็บอกว่าฉลาดเกินไป ไม่ดีอีก เรียกว่าปัญญาเกินสติ ประเภทปัญญาเกินสติเนี่ยคือฉลาดอย่างเดียวแต่ว่าขาดสติ ก็ใช้ไม่ได้อีกกลายเป็นฟุ้งซ่านไปในที่สุด เพียรมากไปก็ไม่ดีสมาธิอ่อน สมาธิมากไปก็ไม่ดีความเพียรย่อหย่อน ความเกียจคร้านเข้าครอบงำเพราะฉะนั้นสติจึงต้องปรับอินทรีย์อีก4อินทรีย์เนี่ยให้เท่ากัน ถ้าเราจะเชื่ออะไรก็ต้องเชื่ออย่างคนที่มีปัญญาให้มันสม่ำเสมอกัน อย่าให้ส่วนใดส่วนหนึ่งล้ำเพราะปกติคนมีปัญญามากแล้วขาดศรัทธา คนที่มีศรัทธามากก็ขาดปัญญา เนี่ยมันไม่สมดุลกัน กลายเป็นความงมงายกลายเป็นความเชื่อที่ไร้เหตุผล มีความเพียรมากเกินไปก็ฟุ้งซ่าน มีสมาธิมากเกินไปก็ เกียจคร้าน ง่วงเหงาหาวนอน เพราะฉะนั้นจึงต้องมีสติเนี่ยกำกับไว้ ให้สม่ำเสมอกันเนี่ยบางแห่งแสดงไว้ห้า ส่วน อนัญญตัญญสามีตินทรีย์นี่ คือปัญญานั่นเอง แต่ปัญญาที่รู้อริยสัจสี่เป็นครั้งแรก ปัญญาที่รู้อริยสัจสี่เป็นครั้งแรก ส่วนอัญญาตาวินทรีย์นี่คือรู้แล้ว รู้อริยสัจสี่แล้ว อนัญญตัญญสามีตินทรีย์นี่หมายถึงอินทรีย์ที่ รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่คือ สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว กำจัดโลภะโทสะโมหะได้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นใน อนัญญตัญญสามีตินทรีย์อัญญินทรีย์กับ อัญญาตาวินทรีย์เนี่ยเป็นปัญญาเหมือนกันแต่ว่าเป็นโลกุตระปัญญา โลกุตระปัญญาที่เกิดขึ้นก็ไม่เท่าเทียมกัน ปัญญาในพระโสดาบันกับปัญญาใน พระอรหันต์นั้นก็แตกต่างกัน ปัญญาขั้นพระโสดาบันก็รู้แต่เฉพาะ สภาวธรรมที่รู้ได้กำจัดกิเลสที่กำจัดได้ กิเลสบาง องค์ที่ละเอียดอ่อนก็กำจัดไม่ได้ ต้องกำจัดได้ด้วยปัญญาที่สูงขึ้น เช่นอย่าง อรหัตตมรรคอรหัตตผลเหล่านี้ เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นในอรหัตตมรรคจิต อินทรีย์22นี้เป็นธรรมชาติที่เป็นใหญ่ที่ สาธุชนผู้ปฏิบัติธรรม ต้องรู้ไว้ ที่รู้ไว้เนี่ย เพื่ออะไร แต่ว่าเพื่อที่การปฏิบัติธรรมนั้น จะได้ เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ผู้ที่ปฏิบัติ ถ้าเรารู้ว่าอะไรทำหน้าที่อะไรอะไรเป็นใหญ่ในอะไรแล้ว การปฏิบัติธรรมเนี่ยก็บรรลุผลเร็ว คือเราต้องไม่ลืมว่าผู้ที่จะปฏิบัติธรรมได้สำเร็จผลอย่างดีนั้นจะต้องรู้จุดมุ่งหมาย ว่าปฏิบัติไปเพื่อจุดหมายอะไร เมื่อรู้จุดมุ่งหมายแล้วเราจะต้องรู้ถึง วิธีการที่จะปฏิบัติ ว่าเราจะปฏิบัติด้วยวิธีไหน รู้วิธีการปฏิบัติ รู้หน้าที่ ของการที่เราจะไปปฏิบัติ เพราะกรรมฐานนั้นก็คือการทำงานทางจิตชนิดหนึ่งซึ่งเราก็ต้องรู้ว่าเรามีหน้าที่อย่างไร อย่างเรามีหน้าที่กำหนดรูปนามเนี่ยเราก็ต้องกำหนดรูปนาม ถ้าเราไม่รู้ว่าเราปฏิบัตินี่เรามีหน้าที่กำหนดรูปนามบางทีเสียงอะไรได้ยินมาแล้วก็อยากจะฟังเอ๊ะมันเสียงอะไร พอหูไปฟังว่าเสียงอะไรก็ไม่ได้กำหนดรูปนามแล้ว ตาก็จะไปดูเอ๊ะนั่นอะไร เราก็ไม่ได้มีสติกำหนดรูปนามแล้ว สติก็ไม่ได้กำหนดรูปนาม เป็นไปโดยสม่ำเสมอกันเนี่ยเพราะว่าเราไม่รู้หน้าที่ ว่าหน้าที่ของการปฏิบัตินั้นเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปฏิบัติธรรมได้ผลนั้น ควรที่จะได้ศึกษาให้เข้าใจถึงหลักปฏิบัติโดยทั่วไปเสียก่อนให้ถูกต้อง ไม่ใช่ทำตามไปโดยที่ไม่รู้ หลับตาโดยที่ไม่รู้เลยว่าหลับกันไปทำไม จนบางคนหลับตาแล้วบอกไม่เห็นเห็นอะไรเลย หลับแล้วก็มืดตึ๊ดตือ ไม่เห็นอะไรสักอย่าง บางคนก็สงสัยบอกเห็นอะไรบ้างไหม คล้ายๆกับว่านั่งแล้วจะต้องเห็นอะไรต่ออะไรหลายๆอย่าง งวดหน้าออกเลขอะไร นั่งดูทางในหน่อยสิ อนาคตจะดีไหม จะขายที่ดินขายได้ไหม ที่ตรงนี้ดีไหม นั่งทางในดูหน่อยสิ ปะโทลืมตายังไม่ค่อยจะรู้เลยไปหลับตามันจะรู้ได้ยังไง เราเข้าใจว่าหลับตาแล้วก็รู้หมดทุกอย่าง ลืมตายังไม่ค่อยจะรู้เลย รู้แล้วก็ยังรู้ไม่จริง ฉะนั้นถ้าสาธุชนยังไม่รู้เรื่องปฏิบัติตราบใดเนี่ยก็ยังคงจะต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่สิ้นสุด เพราะเราไม่เข้าใจว่าเรานั่งกันไปทำไม และมีจุดหมายอย่างไร ฉะนั้นที่นำเอาอินทรีย์มาบรรยายนี้ก็เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจถึงหน้าที่ <coughs> ของอินทรีย์แต่ละข้อแต่ละข้อว่า ในตัวเราเนี่ยที่มีอินทรีย์อยู่22นั้น จะทำหน้าที่ ดำรงความเป็นใหญ่กันอย่างไร และการบรรยายในวันนี้ก็ เราศึกษากันแค่ อินทรีย์22ในอินทรีย์นิเทศซึ่ง ต่อไปเราก็จะได้ศึกษาถึงสัจจนิเทศ จะได้ศึกษาในเรื่องของอริยสัจ จะได้บรรยายอริยสัจให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจในอาทิตย์ต่อไป วันนี้อาตมาขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงนี้